ขออนุญาตแปลงโฉมนะ เลิศค่ะ หนูเงยหน้านิดนึง
อืม
ได้ไหม
อืม
สวยค่ะขั้นตอนการกรกแล้วนะคะ
โอเค
เลิศสวย โอเค
อืม
มันชัดอยู่ใช่ไหมครับ
อืมอืม เลิศ
ถ้าเกิด
นี่เลย หลังจากที่เราดัดเสร็จแล้วนะคะ เราจะบำรุงต่อด้วย UG Keratin Treatment นะคะ เสร็จแล้วนะคะ finish look วันนี้นะคะ ดัดวินเทจนะเห็นไหมคะสวยงามมากๆเลยนะคะ หลังจากที่กลับไปดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ อาจารย์ใจแนะนำนะคะ ให้เราใส่ตัวจับรอนนะคะ โดยประมาณ1ปั๊มนะคะ สิ่งที่สำคัญถ้าเราต้องการให้รอนนุ่มกระชับเงาเสร็จแล้วนะคะ finish look วันนี้นะคะ ดัดสไตล์วินเทจสวยงามมากๆเลยค่ะ ชอบไหมคะคุณเบียร์
ชอบค่ะโอเลิศ
ชอบค่ะ เลิศสวยงาม
เลิศค่ะ